เรื่องราวของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวท่านหนึ่งที่เชียงใหม่ ไปทำงานสาย 3 ครั้งหักตังค์
อืม
10,000 โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวเป็นกระแสอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับ บอกว่าทำไมบริษัทโหดขนาดนี้ล่าสุดอัปเดตมาบอกว่าแรงงานจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปดูแลเรื่องนี้แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
และปรากฏว่ามีการเจรจากับทางบริษัท บริษัทคืนตังค์ให้แล้ว
อ๋อ
แล้วไม่ใช่แค่คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว รายนี้รายเดียว มีพนักงานคนอื่นเป็น
ค่ะ
10 รายด้วย
โอ้โดนแบบนี้เหมือนกันเฮ้ยนี่หักจนไม่เหลือเงินเดือนนะ
ใช่ครับ หักจนติดลบครับพี่ก้อยครับ
โอ้โฮ
ไล่เลียงกันหน่อยนะฮะ เป็นเคสของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวท่านหนึ่งอายุ 30 ปีครับ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพนักงานบริษัทรับติดตั้งอินเทอร์เน็ตนาน 4 ปีแล้ว เงินเดือนเปิดให้ดูเลย 15,500 บาทบรรทัดบนสุดตัวสีดำนะฮะ แต่ว่าเดือนที่แล้วมีนาคมถูกหักไปตัวสีแดงครับ
ค่ะ
16,627 บาท
อื้อฮือ
หักมากกว่าเงินเดือนน่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วเงินเดือนติดลบ แล้วต้องหาเงินที่ติดลบเนี่ยมาคืนบริษัทอีก คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวรายนี้บอกว่าพอเห็นยอดเงินเดือนเนี่ยถอดใจเลย ไปดูรายละเอียดคุณผู้ชมครับหักภาษี 3% เมื่อกี้นะหักค่าขาดงาน 3 ครั้ง 10,000 บาท
อา
แถมเงินค่าประกันช่างตอนเริ่มทำงาน 6,000 บาทก็ไม่ได้คืนนะก็เลยตัดสินใจลาออกเมื่อ
อา
28 มีนาคมที่ผ่านมา
อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ยังไงเงินเดือนติดลบ
ค่ะ
ยิ่งทำยิ่งจนเงี้ยเหรอไปโพสต์ Facebook ครับปรากฏว่ามีพนักงานที่โดนแบบเดียวกันเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยบอกผมก็โดนผมก็โดนหนูก็โดนหนูก็โดน
อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวกับผู้เสียหายท่านอื่นๆเนี่ยไปพบกับเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเขียนคำร้องให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เมื่อวานนี้คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวท่านนี้แล้วก็เพื่อนพนักงานรวมทั้งหมด 10 คนครับ เดินทางไปที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่แล้ว
ค่ะ
เพื่อที่จะเจรจาหาทางออกเรื่องนี้นะครับได้ความด้วยเมื่อวานนี้ 10 คนที่เดินทางไปเนี่ยเจรจากับนายจ้าง
อา
สุดท้ายนายจ้างยอมคืนเงินทั้งสิ้น 84,000 บาท
โอ้โฮ
หารเฉลี่ยแล้วตกคนละประมาณ 8,400 บาทคือรายละเอียดในการคุยมันคงจะเยอะแหละ แต่ว่าตกลงกันมาได้เบื้องต้นเป็นแบบนี้นะครับเมื่อวานฝากฝั่งนายจ้างเขาส่งทนายมา
ค่ะ
มีทนายความเป็นผู้มอบเงินคืนให้นะครับรวมไปถึงการทำบันทึกข้อตกลงยอมความ ฝากฝั่งลูกจ้างเขาก็บอกว่าพอใจในระดับหนึ่งก็ทำบันทึกกันไว้ และก็ถือว่ากรณีนี้จะยุติกันตรงนี้ ฟังเสียงเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณสุวรรณสวัสดิ์มูลครับ
ทางเจ้าที่โดยคุณสิริพงศ์ก็ไปคุยกับนายจ้าง แล้วทีนี้ก็สื่อสารกันไปกันมา ก็ สามารถที่จะคุยแล้วก็ รับกันได้ที่ 84,000 ทางนายจ้างท่านก็เลยวางเงินให้กับทางพนักงานตรวจแรงงานก็เลยนัดหมายลูกจ้างทั้ง10 ราย มารับเงินในวันนี้นะครับโดยมอบหมายให้ทางทนายเป็นผู้ มา หนึ่ง มาเป็นผู้มอบให้ด้วยสองมาทำเป็นข้อบันทึกที่จะถือว่าได้ตกลงกันแล้วก็ไม่ติดใจเอาความกันแล้วนะครับตกลงกันแล้วก็ไม่ติดใจเอาความกันแล้ว
นี่ทีนี้กรณีลูกจ้างที่เป็นอดีตลูกจ้างแล้วนะครับเขาบอกว่ามีอีกประมาณ 20 คนที่เข้าไปยื่นคำร้องกันเพิ่มเติม
ค่ะ
ทางสำนักงานแรงงานท่านบอกว่าจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเดี๋ยวจะต้องเร่งรัดให้ได้ข้อยุติแบบนี้เหมือนกันส่วนเคสของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจฮะบอกว่านายจ้างยินยอมจ่ายเงินคืนให้แล้ว
อืม
ผมก็เลยไม่อยากจะเป็นเรื่องเป็นราวต่ออีกไม่อยากมีอะไรติดใจสงสัยกันอีกเงินที่ได้รับมาเนี่ยสำคัญกับผมมากนะ
อา
อย่างที่บอกเขาเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยนะฮะก็เบื้องต้นคุณพ่อขอบคุณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ต้องขอเอาใจช่วยอดีตลูกจ้างคนอื่นๆด้วยที่เพิ่งจะมายื่นคำร้องกันเพราะเห็นบอกว่าโดนกันเป็น10
อืม
คน
โอ้โฮ
อยากให้ทุกคนได้เงินคืนเหมือนผมครับ
ค่ะคือจริงๆถ้ามีปัญหานะคะคุณสามารถที่จะไปที่แรงงานจังหวัดได้เลย
ครับ
ในพื้นที่ที่คุณอยู่นะคะ
ใช่เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ Active Action ไวมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ